การเดินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีได้หลายวิธีการนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกปัญญาการศึกษาให้กับเด็กเยาวชน ดังนั้นเราจึงมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เป็นอีกหนึ่งองค์กรค่ะที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาประกอบในด้านการศึกษาเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้ได้เรียนรู้ทางด้านวิชาการและนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไปขยายผลต่อยอด คือความมั่นคงทางด้านการประกอบอาชีพ และสร้างคุณธรรมให้กับเยาวชนไทย เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะไปค่ะ
นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้ เย็นสิ
การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ปลูกปัญญา สานต่อศาสตร์พระราชา เป็นพันธกิจสำคัญที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ก่อตั้งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทในการส่งเสริมและสนับสนุน พัฒนาการศึกษาเพื่อสร้างเยาวชนสู่ภาคธุรกิจ และสร้างผู้เรียนสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ ในเวลาเดียวกันก็ปลูกปัญญาและความคิดพอเพียงให้กับเยาวชนในระหว่างศึกษาด้วยการจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงก้าวสู่องค์กรอาชีวะฝีมือชนผลสร้างชาติ สานต่อศาสตร์พระราชา วันนี้นะคะเรามาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะคะ
นำชม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้ปลูกสร้างเยาวชนนะคะ นอกจากปลูกปัญญาแล้วยังสอดแทรกโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตรงนี้มี
ครับ
หลักการที่มาเพื่อจะเดินตามศาสตร์พระราชาอย่างไรคะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เนี่ยเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชน
ค่ะ
ก่อตั้งมาโดยบริษัท CPO จำกัดมหาชนนะครับจากแนวที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับน้ำและดินนะครับวันนี้เราเอาดินมาเพื่อจะเลี้ยงไส้เดือนครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยนอกจากเราจะได้ผลผลิตจากมูลไส้เดือนนะฮะซึ่งเป็นปุ๋ยแล้ว น้ำที่เราได้เนี่ยนะครับเรายังเอาไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นอ่อนของทานตะวันก็จะเห็นว่าเป็นผลผลิตที่งอกงาม สวยงามดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้มาจากความตั้งใจหรือความพยายามในการทำของเด็ก
ของเด็กเลย
นะครับแล้วก็สามารถจะนำเราธุรกิจนี้ไปต่อยอดขยายต่อไปในอนาคตได้จะเห็นว่าวันนี้เราเป็น Excellent Model School ก็คือโรงเรียนที่เป็นตัวอย่างที่ดีเรานำเอาศาสตร์ของพระราชามาเป็นเครื่อง กำหนดกฎเกณฑ์ที่เราจะเดินหน้าต่อไป
ที่สำคัญ การใช้ประโยชน์พื้นที่น้อยแต่ให้คุ้มค่า เป็นหนึ่งในหลักการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า คือศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ได้น้อมนำมาดำเนินการด้วยการจัดทำกิจกรรมต่างๆ
วันนี้เราเอาดินมาเพื่อจะเลี้ยงไส้เดือนครับ
เช่น
แล้วจากนั้นเนี่ยนอกจากเราจะได้ผลผลิต
โครงการส่งเสริมการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ และการเพาะเมล็ดทานตะวัน ผลิตภัณฑ์จากความตั้งใจของเยาวชน วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์
การเพาะเลี้ยงไส้เดือนเราจะเลี้ยง2แบบก็คือแบบอยู่ในบ่อซีเมนต์แล้วก็อยู่ในกล่องก็คือเราจะเลี้ยงเป็นชั้นเป็นคอนโดนะครับส่วนผสมก็จะมีเรื่องของมูลวัวกับผักใบเขียวนะครับตรงนี้จะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือน 100% นี่ก็คือเป็นปุ๋ยน้ำไส้เดือนนะครับก็จะไหลออกทางท่อนี้นะครับแล้วไปผสมกับน้ำนะครับเล็กน้อยแล้วเอาไปฉีดใบฉีดลำต้นอะไรเพื่องอกงามได้ดียิ่งขึ้น
ระหว่างเรียนผมก็ได้ทำปุ๋ยไส้เดือน เป็นปุ๋ยน้ำก็มีปุ๋ยดินก็มีครับ ตัดต้นอ่อนทานตะวันไปขายได้ด้วย ผมมั่นใจว่าสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตได้
ก็อยากให้ทุกคนนะคะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะ
ประหยัด
มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะ ก็นำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของไส้เดือนนำรายได้ทุกอย่างมาพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ
สุดยอด
จึงกล่าวได้ว่าทิศทางการพัฒนาการศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปปรับใช้ในทุกกิจกรรมจนประสบความสำเร็จแล้ว ยังได้ก่อตั้งหลักสูตรปัญญาภิวัฒน์ เรียนใกล้บ้านทำงานในท้องถิ่น โดยมีศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์หรือโรงเรียนเครือข่ายอาชีวศึกษาเอกชนกว่า 20 ศูนย์การเรียนทั่วประเทศ สอนด้วยระบบอันทันสมัย ทางไกลผ่านดาวเทียมโดยตรง มีมาตรฐานรับรองหลักสูตร วิทยาฐานะจากกระทรวงศึกษาธิการ
วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เป็นวิทยาลัยที่เปิดสอนระดับชั้นปวช ปวส มีนักเรียนมาจากทั่วประเทศครับ ปัจจุบันเรามีนักเรียนประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ วิธีการเรียนการสอนเขาจะเรียนแบบเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วย เพราะฉะนั้นการนำเอาโครงการพระราชดำริของในหลวง เศรษฐกิจพอเพียง กระแสพระราชดำรัสมาใช้เนี่ยทำให้เขาได้รู้ถึงชีวิตจริงของเขานอกเหนือจากการเรียนในระบบนี้แล้วเขายังเอาความรู้นี้กลับไปใช้และเผยแพร่ที่บ้าน ทุกอย่างที่เราทำให้กับเด็กเนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการ ปลูกปัญญาสารพระราชาที่ยั่งยืนครับ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงถือได้ว่าเป็นแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยอันมีเป้าหมายสำคัญเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนและการสร้างความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่มีบทบาทต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงส่งผลให้เกิดความเข้มแข็งสมดุลมั่นคงและยั่งยืนแนวทางประชารัฐปลูกปัญญาสานต่อศาสตร์พระราชา
การที่เราได้ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อมีรายได้ที่ดี แต่เพื่อจะให้คนเรามีคุณภาพ มีความรักมีความสามัคคีกัน และนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้เกิดประโยชน์กับชุมชนสังคมในอนาคตนะครับ เขาสามารถจะมีอาชีพมีรายได้ ถึงแม้จะไม่มาก แต่ก็ทำให้เขามีความภาคภูมิใจได้มากยิ่งขึ้นครับ
วันนี้นะคะถ้าเราจะพากันร่วมสร้างแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้มีความเข้มแข็งและขยายผลต่อยอดไปสู่ราษฎรของพระองค์ สิ่งสำคัญนั่นคือการปลูกปัญญาให้กับเหล่าเยาวชน ไม่เฉพาะเยาวชนในเมืองแต่ต้องเป็นเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในทุกท้องถิ่น และวันนี้เราก็มีเอกชนที่มีแนวความคิดที่จะร่วมกันตามรอยศาสตร์พระราชาและทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและนี่คือศาสตร์พระราชาการพัฒนาที่ยั่งยืนสวัสดีค่ะ
เรารักในหลวง